หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ผมตกใจว่าโอ้โหทำไมรถมันติดอย่างขนาดนั้นที่รถมันติดก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยพยายามจะเอารถออกจากอาคารพอทุกตึกรถมันก็จะออกมา แล้วมันจะมีปัญหาอย่างไรทันใดนั้นผมก็ได้ยินรถไซเรนรถหวอประเทศไทย
ครับ
ทั้งรถพยาบาลและรถที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีเครนมีอะไรต่ออะไรที่จะจะวิ่งไป มันก็ไปกันลำบากมาก เพราะว่ารถมันติดหนัก
ครับ
ผมก็เลยมานั่งคิดว่าประเทศไทยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยประโยชน์ส่วนตัวก็คือเราเราก็พยายามที่จะกลับบ้าน เราก็พยายามจะเอารถหนี ก็เลยไม่ต้องไปไหนกันแล้วก็อยู่กันตรงนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยถนนเนี่ยเมื่อเกิดแผ่นดินไหว มันควรจะให้ถนนเป็นที่สาธารณะสำหรับรถ emergency หรือเปล่า
ครับ
รถอะไรที่จะต้องเช่นรถพยาบาลหรือหรือรถที่จะต้องไปช่วยคนที่ติดอยู่บนซากซากตึก
อืม ครับ ครับ
พวกเราควรต้องจอดรถในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาอย่างนั้นเนี่ยก็จะต้องให้คนไปจอดรถ แล้วเมื่อจอดรถเสร็จเรียบร้อยก็ลงจากรถ
ครับ
เอากุญแจทิ้งไว้ที่รถด้วยเผื่อว่าในอนาคตถ้ามันเกิดเหตุบริเวณตรงนั้น จะต้องเอารถหลบ
ครับ
เพื่อให้ช่วยเหลือคนได้ เจ้าหน้าที่เขาจะได้มาขับรถออกไป
ครับ
ผมก็มานั่งคิดว่าแล้วเมืองไทยมันจะทำได้ไหม